สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนค่ะ แฟนหมอลำทุกคนค่ะ มื้อนี้ดีมได้ยินข่าวมาว่า อีแม่โจมอีหยังบ่ฮู้กระดอกกระเดียโจมซุมื้อว่ารถอีพ่อเนี่ยเป็นอีหยังมันห่างหรือจังใดก็บ่ฮู้ค่ะ เดี๋ยวดีมสิพาไปเบิ่งเห็นอีพ่อแล้วถืออีหยังอะเครื่องมือไป
มันขี่บ่ดี
จักแล้วสิให้
มันขี่บ่ดี
เป็นอีหยังก็แม่
ก้าวขากันยากซื้อมาอย่างรู้รถคันนี้
จักบาทก็เป็นแสนมาติ
เป็นแสนอยู่แล้ว
ไปสอบถามคุณแม่ค่ะ เบิ่งแล้วโจมซุมือได้ดิมได้ยินซุมือได้ค่ะพี่น้องค่ะ
สิไปหน้าอาขากับปวดว่าสันเจ้าว่าใส่อหยังอันกระเป๋าคางอันเท่ซื่อๆไปเอาออกเดี๋ยวนี้เลย
จักใส่ให้หยังบุ ไปเอาออกเดี๋ยวนี้พะนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา
สิไปหน้าเอาเขาไปให้หมา
เอาเขาไปให้มาค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งอีพอแล้วเสียวออกเข้าไปเบิ่งกันค่ะว่าอีพอแล้วเฮ็ดอีหยังเราถือเครื่องมือไปแล้วแล้วสิเอาออกให้อีแมวอ่ะอีแม่โจมสุมือสุมือแล้วสิไปนะแล้วปวดขาหลายค่ะพี่น้องคะแต่น้องดีก็บ่เคยขี่ตะเทียดอกขี่บ่เป็นนะคะ อีพออยู่ไสปะเนี่ยพุ่นอีพออยู่พุ่น มาแล้ว อีพ่อ อีแม่โจมาอันนี้นั่นใส่หยังกระดอกกระเดียจะสิเทอหยังระวางสิล่ะ
จมดูขนาดครับพี่น้อง
แล้วบอกว่ามันกล่าวหายาก เอาออกให้แล้วเนี่ย
เมื่อนี้ถึงจมมาโดนแล้วครับ ประมาณจากตั้งแต่ออกมาไม่บุละครับพี่น้อง เราก็จมมาทันได้สุดอยู่ราคารถนี่พอธรรมดานี่พี่น้อง แต่ว่าต้องตัดใจด้วยครับ อันนี้ซื้อมาเพิ่มนะครับพี่น้องเมื่อแม่นเขาให้ฟรีนะครับผม แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดนี่แม่ว่ายังไงลูก
อีแม่บอกว่าก้าวขึ้นแล้วปวดขามันมาดีจังสิซื้อมาอย่างไรแสนกระดอกกระเดีย
เดี๋ยวมื้อนี้ต้องจัดการให้เราแล้วครับ เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ
จัดไปค่ะคุณพ่อคะไปเบิ้งคุณพ่อเอาออกค่ะเฮ็ดได้สุอยางอีหลีเฮ็ดเป็ดบ่เนี่ยบ่อีหลีเอาออกได้บ่เนี่ย
พอถามเขาแล้ว
มาจังไหนค่ะ
เขาว่าให้มีประแจหกเหลี่ยมมาสั่น
ปัจแจหกเหลี่ยมมาติ
อ่า เขาไปยืมสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ
อันที่ถือมาน่ะบอกถือมาลงมาจากเชิงบ้านนั่นบอกค่ะ
แมน
โอ้เฮ็ดไปสุอยางอีหลีเนาะ
อีกจมพระโดนแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่มือออกมาใหม่ครับ ผมเราเรานั่งเคียงสิบ่ได้ดีมน้องนั่งไหมลูกเราเป็นไงนะมัน
จะสิสิ
มันนั่งยากเตี่ย
ถ้านั่งยากตัวน้องขาบ่ยาวก็ขึ้นบ่ได้แล้วเนาะ
ใส่ใส่หลานนั่งลูก
ว่ากันนี่เป็นจังซี่เนาะ
พอพ่อ พอว่าเคยนั่งจากเดีย
พ่อนั่งแล้วเนาะพ่อเป็นคนขับเนาะ
สงสัย เวลาเราสิไปหน้าครับพี่น้องเวลาเราสิไปหน้าเราเราเสียวเขาไปให้หมาสิไหมครับวันนี้เราก็จม จมผมกับพ่เสียนะครับวันนี้มือมือหนึ่งผมก็เลยเป็นคนซ้อน มันก็นางยากที่อย่างนี้แหละครับ ผมมื้อนี้เขาสิพิสูจน์กันครับ เอาดีมใส่พอได้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาอันนี้ออกก่อน
คือสิเฮ็ดเป็น
อันนี้ละอันนี้ละเพราะว่าอันนี้ละอ่าหมุนไปทั้งผิดดูอันนั้นหมุนเข่าต้นน่ะเออ
นี่
เอาคือรู้ง่ายแก
เอาจะคันไว้แล้วเนาะมันก็หลุดก็
เอาไปแล้วครับ
เอา กวน
ได้
เอาอหยังออกมาดิ
นี่ดินี่ดิมันมีอันนั้นออกจ้ะนะเจ้ากันเลยเดี๋ยวเบิ่ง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 อื้อสุดท้าย
ระวังถ้อยเสีย
โอ้นี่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 
มีตรงนี้
เดี๋ยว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 
โอ้ยหมาก็ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ทั้งหมาทั้งคนได้นี่ก็ได้อ๋อมันมีอันนี้ปลดอยู่นี่ลูก อื
อันนี้เหรอ
ม
เบลแบ็กไม่เหรอ
ใช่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 เออนี่เร็วเออแมนแมนแมนโอ้ยว่ามันดีกว่าจากแม่มึงหลุดเลย
บอลู
หลุดเลย
บอรู้พี่น้องคะล่าสุดบอรู้เพชรจะไหนบ้านี่
ของหนังด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาออกครับบ่แม่นตึกถือได้ครับเราบ่หูจักราคาซื้อๆ
สิขายต่อบ่เนี่ยครับ
เอาแล้วสีนางจังไหนบ้านี่
ครับมาสิขายต่ออยู่ครับผม
มาเมียเราสีดังจังไหนมันคือมีตาเนี่ย
เอากระใส่อันนี้ด้วยลูกดีดีแม่นบอกเออแม่นแล้วไว้นะเออ
ได้ไหม
เอาดีมขัน ขันเข่าสิอืมเออพยาบาลเบิ่งดูเขาเบิ่งดู
มันติดตรงนี้ เอออ่ะแน่น
โอ้ต้องเอาใจแล้วนะครับตอนนี้
ๆมีการเอาใจพร้อม เพราะว่าถือโจมดูค่ะ โจมซูมือค่ะพี่น้องค่ะ
มันก็นั่งยากอีหลีเลยครับผม
ค่ะ คุณพ่อบ่ลองนั่งเบิงก็คือสิบ่ได้เอาออกดอกอีหลี
มื้อนั้นมื้อนั้นผมปวดหลังครับ ผมขับบ่ได้ ผมก็เลยลองนั่งเบิ่งครับปรากฏว่า
ผู้ใดครับให้ไป
มื้อนั้นฟุกมันขับ
ฟุกครับ
น้องฟุกขับครับมื้อนั้นครับปรากฏว่านางยากอีหลีนะครับ พี่น้อง
หนูไปรับน้องพรุ่งนี้
เอาโอเค
เสร็จเรียบร้อย
เอาเอานี้เอาอย่างนี้เอาอีกครับ
เอาอะไรออกอีกเนี่ย
นี่เด้อืมเพื่อคุณแม่ได้ครับเนี่ยบ่ธรรมดาได้ครับผมเราเห็นแล้วเราเดี๋ยวจะไปเออเราอยู่ถึงบ้านลงมาครับ เรากำลังเล่น TikTok อยู่ตอนนี้
เอาคือออกมาได้บัดนี้ มันคือเป็นแก๊ก
อย่าลูกอย่าเรียบร้อยไปเราหนึ่งคางครับโอ้ยใส่ไม้ยางดีครับพี่น้องบ่ได้ขี่อย่างเทียเด้อครับพอโควิดมาได้ขี่กับซูมือครับ ผมไปหน้าครับผม อันนี้รถไปหน้า <laughs> โควิดมานี่ได้ขี่เลยครับ นี่ต้องเฮ็ดให้เราสบายใจซะก่อนครับ เพราะว่าเราต้องมีสมาธิครับผม เพราะว่าถึงเล่น TikTok ครับทั้งคิดหวยน้ำครับพี่น้อง แต่ว่าเราถือเลขดูดูๆเลยครับผมงวดนี้แน่นอนครับผม
ใบหวยเนาะถ้าบ่ได้ถือ
วันนี้จะมาซื้อต่อกันเลยนะครับเด้อนี่เด้อ
จักบาทค่ะ
แดง
เจ็ดแปดหนึ่ง
อ่า
ออกแน่
เวนมอไซค์นะครับ เฉพาะอันนี้หนังซื้อโอ้โห
ซื้อ
เป็นไงครับผม อ่า
ไปเอออีแม่ลงมา ลงเบิง
ไปดีไปเลยดีแม่ด้วยแล้ว
แม่ อีแม่ค่ะ อีแม่ แม่ เออ มีหลายภาษาค่ะพี่น้องแม่ แม่พ่อบอกว่าให้ไปลองขับรถดู แล้วออกเรียบร้อยแล้ว จัดการแล้ว ไปลองเบิงว่าสิปวดขาบอคนนะ ไปแว่นน้ำเราไปไปนานแล้วเขามาลองเบิ่งกันค่ะว่ามันสิเป็นจังไดแต่ดีว่ามันก็สิคือเก่าเดะแต่ว่าสินั่งนั่งไคแหน่กว่าเก่าอยู่หลายอยู่เพราะว่าเลามักปวดขา ไปลองเบิ่งแต่งามบ่งามเลาญ้องอยู่ผู้เดียวว่างามนั่น
ใส่ใส่
ผมอยากเอามันด้วยนะ
นี่ไปน้าแล้ว
โอ้โหครับ อันนี้ เราจมดูดูพี่น้องตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆครับว่าเป็นของแถมได้ครับ <laughs> ซื้อมานะครับ ผม แม่นั่งแล้วมันเป็นยังไงน่ะมันนั่งยากเจ้
มันก้าวขายาก
เดี๋ยวมื้อนี้ที่ให้คุณแม่เบิ่งว่ามันจะง่ายบ่นะครับเขาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่หัวโลนอยู่เลย
เดี๋ยวนะครับ เอาทดลองครับผม
เออใช่เนี่ย
ฮะ
ก้าวง่ายง่าย
ง่ายบ่
ง่าย
ไปลองขึ้นมาอีกดู
ตะกี้นี่ติดกระเป๋า
ว่าเนี่ยเอาฮึบโอ้
มัน
โอ้ถือใจแล้วครับครับพี่น้อง เดี๋ยวทดลองขี่บ้าง
เอาข้าวไปให้หมาแล้วไปดีเหรอ
แสดงว่ามื้อนี้เขาประสบความสำเร็จครับพี่น้อง สุยางสุแนวกะย้อนแม่น้องดีมเนี่ยนะครับ สุดที่รักภารกิจของเขามื้อนี้คือเอาเขาไปให้หมาครับพี่น้อง
หมา สี่ตัว
เอ่อสี่ตัวนะครับ
รวมแล้วแปดตัว
อยู่บ้านมีสามตัวอยู่หน้ามีสี่ครับพี่น้อง
สี่ สี่ อยู่บ้านก็สี่
อ่าฮะอยู่บ้านสี่อ๋อรวมบล็อกด้วย
สี่ เออ
อ่าอยู่หน้าอีกสี่ตัวครับพี่น้อง
สี่ แปดตัว ถุงถุงยังชีพ
อืมเมื่อนี้คุณแม่เราก็จะสบายใจแล้วนะครับไปไปหน้าบุญแล้วครับผมมาเนี่ย
เอาบล็อกมาบล็อกไปแล้ว
บอกไปไหม
เหม็นอะไรพ่อเหม็นเหม็นอะไร
ก็เหม็นข้าวแม่ไง
ไม่ไม่มามามาแล้วเพื่อนเพื่อนไปบล็อกมามามาลูกมานี่นี่คุณหนูคนนี้ คนนี้ลูกสาวล่ะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเขาต้องไปหน้าครับพี่น้องมานะ
ภารกิจ
อ่า
มาแล้ว
มาแล้วครับ แม่เอ้ยกินแล้วนะ <laughs> ลุ่มแล้วครับ พี่น้องลุ่มแล้วครับ ลุ่มแล้วครับ อ่า อันนี้แหละครับ
มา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 
ภารกิจของคุณแม่
น้ำหยดแล้วลูก
ไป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 ที่ของเขาไปที่ของเขาอ่านี่นะครับ อยู่หน้าครับ พี่น้องสี่ตัว <coughs> ไปแล้วครับผมอ่าพร้อมแล้วครับ เบิ้งครับ ลุย โอ้ นี่ครับฮักนะครับ คุณแม่เรานะครับ ให้ตอนเช้าก็ให้ยังมือแรงกันเนาะแม่สองเวลาเช้าเย็น นี่ครับมื่อนี้ก็สรุปว่าภารกิจเฮาเสร็จครับผมยันบอให้แล้วครับเอ่อ
ในบ้านอีกที.